หลายคนเวลาเห็นตลาดหุ้นทำจุดสูงสุดใหม่ ก็มักจะมีความคิดว่าตอนนี้แพงไปแล้ว กลัวซื้อติดดอย แต่จากการวิเคราะห์ของ Bank of America หรือ BofA กลับพบว่าความกลัวนี้อาจทำให้นักลงทุนพลาดโอกาสสำคัญที่สุดในชีวิตก็ได้ BofA ย้อนข้อมูล 50 ปี พบความจริงที่น่าทึ่งว่า คนที่ซื้อหุ้นตอนตลาดอยู่จุดสูงสุด หรือ S&P 500 ทำ All Time High ไม่ได้เสียผลตอบแทนเลยในระยะยาว ตรงกันข้าม เมื่อถือครองหุ้นต่อเนื่องในระยะเวลา 5 ปี พบว่าผลตอบแทนเฉลี่ยกลับดีกว่าช่วงอื่นด้วยซ้ำ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะช่วงที่ตลาดทำจุดสูงสุด มักจะเกิดจากแรงหนุนเชิงบวก ทั้งเศรษฐกิจจริงที่แข็งแกร่ง และกำไรของบริษัทที่เติบโต เรียกได้ว่ามันไม่ใช่ความร้อนแรงแบบวูบวาบ แต่เป็นแนวโน้มการเติบโตระยะยาวที่ยังมีแรงส่งอยู่ มุมมองของ BofA ในรายงาน RIC Outlook ล่าสุด BofA เสริมว่า ปีนี้นักลงทุนที่เน้นดูข้อมูลเศรษฐกิจจริง เช่นการจ้างงาน การบริโภค ผลประกอบการของบริษัท มักได้รับผลตอบแทนดีกว่า คนที่เชื่อข้อมูลเชิงสำรวจ ที่เต็มไปด้วยความกลัวและความรู้สึก BofA ยังมองอีกว่า ตอนนี้ทั่วโลกและหลายบริษัทยังมีมุมมองเชิงลบเกินไป ซึ่งอาจเป็นสัญญาณกลับตัวของตลาดได้ หรือที่เรียกกันว่า เมื่อทุกคนกลัวเกินจริง ตลาดมักจะกลับมาดีขึ้น ข้อสรุปและคำแนะนำจาก BofA สำหรับนักลงทุน สรุปง่ายๆคือ อย่ากลัวการซื้อหุ้นตอนตลาดอยู่จุดสูงสุด ถ้าเรามีมุมมองระยะยาว และมีวินัยในการลงทุน BofA แนะนำหลักการสำคัญ 3 ข้อ ข้อที่ 1 ทยอยซื้อแบบ DCA การทยอยลงทุนอย่างสม่ำเสมอ ช่วยลดความเสี่ยงจากการเข้าซื้อในราคาสูงเกินไป 2. กระจายการลงทุน ลงทุนในหลายอุตสาหกรรม หรือภูมิภาค เพื่อลดความผันผวนของพอร์ตโดยรวม ข้อที่ 3 โฟกัสระยะยาว อยู่ในตลาดให้นานพอ หรือที่เรียกกันว่า Time in the Market ซึ่งพิสูจน์แล้วว่าให้ผลลัพธ์ดีกว่า Timing the Market หรือการพยายามจับจังหวะตลาดเสมอ ดังนั้นอย่าให้คำว่ากลัวดอยทำให้คุณพลาดโอกาสในอนาคต เพราะประวัติศาสตร์ไม่เคยลงโทษคนที่ซื้อหุ้นตอน All Time High ถ้าคุณเชื่อมั่นในระยะยาว และอยู่ในตลาดให้นานพอ ผลลัพธ์จะตอบแทนคุณเสมอครับ